Hallo Papa. Wo ist Papa? Wo ist Papa? Hallo Papa.
Hallo.
Heile, heile.
Heil.
Das war eine Kunst, bis wir mal da sind.
Hab's hergefunden. Nein, aber das ist eine Reise.
Ja, sowas gerne.
Das ist eine Reise mit der 18.
Sowas.
ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปร้านอาหารกันนะคะ อากาศหนาวมาก
Wo müssen wir denn hin?
Wo ist er, der Gasthausbauer?
ถึงแล้วถึงแล้วค่ะ
Chicken Wings.
จำชื่อไม่ได้สักที
Vielleicht kennen wir da wo. Schauen wir mal. Chicken Wings, ja.
โอเค ร้านนี้ ตังเก
Abend.
Grüß Gott. Nein. Kriegt man noch nichts.
Ja,
Müssen wir wieder gern.
Dankeschön.
Bitte schön.
Danke.
So.
Eine kroatische Liebe, das haben wir aber in Kroatien.
Ein kleines Gulasch oder ein Frankfurter am Safen.
Kriegst du es eigentlich zum Mittag auch Essen?
Ja,
Ein wenig.
aber ich mag das nicht.
Nicht?
Das ist das aus der Aufgaben bleiben mit die
Echt?
โอเค
Gesundheit. Prost!
Prost.
Alex, Prost.
อเล็กซ์ โนยังไม่พร้อม
Sag, nichts Wasser.
Jetzt müssen wir mal einen Durst löschen.
Nicht Papa weh.
Einen Durst löschen für den Glühwein, zeigt, oder?
Aha.
Was mit Papa Marzipan essen.
Mhm.
Ah.
<laughs> Kriegst halt der Beethoven.
Was hab's denn gekauft am Marzipan zeigt?
Ja, ja.
Ja.
Zuerst hat eine.
Und du hast einen kalten Wein auch noch gekriegt, gell?
Ja, da hab ich einen kalten Wein gekriegt. Aber der ist auch schon so kalt geworden, dass das eh nicht tat.
Was? Das richtig kalt war.
Das eh nicht tat.
<laughs>
Weil sie schon gesagt hat, hinten, wow, das trinken.
Ja, so.
Dankeschön. Ah.
Schwer.
Wow.
Das ist, wenn man was Handy in der Hand hat.
Wow.
Ha.
Wow,
Rot.
Lecker. Super. Good.
Small.
gut.
You can help <laughs> helfen bitte.
Ja, da machst du das aber so einen Haufen Rostbraten, wie sie hat. Schnitzel kannst du ein bisschen übrig lassen, das kann man einpacken. Echt.
Wir haben eh kein Frühstück gegessen und
Netter Wirt.
Ja. Ach so.
หลังจากที่ทานอาหารกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต้องขอบอกว่าอาหารแต่ละจานคือแบบว่าไซส์ใหญ่มากเนาะ คือแม่จ๋าก็กินไม่หมดแหละ แล้วก็แบ่งให้ลุงแล้วก็ให้ป๊าป๊าทานด้วยกันนะคะ เพราะว่าไม่สามารถจะกินหมดเนาะ เพราะว่าเยอะมากจริงๆค่ะ และก็ เราก็ทานอาหารเสร็จเรียบร้อย แล้วก็นั่งดื่มแล้วก็คุยกันไปเนาะ แต่ว่าอันนี้คือป๊าป๊าสั่งขนมหวานนะคะ มาตบท้ายนะคะ อันนี้จะเป็นเหมือนคล้ายๆแป้งเขาจะคล้ายๆแป้งโรตีนะคะ เป็นนิ่มๆเนาะ และเขาก็จะโรยน้ำตาลไอซิ่งนะคะ ที่เป็นสีขาวๆเป็นผงขาวๆนั้นเป็นน้ำตาลไอซิ่งนะคะ และข้างในแป้งนะคะ เขาก็จะเป็นเหมือนเป็นเกาลัดบดเนาะ ซึ่งเขาจะมีส่วนผสมของน้ำตาล คือจะหวานนิดหน่อยอะไรประมาณนี้นะคะ ส่วนข้างๆนี้เขาจะเป็นครีมที่ผสมเหมือนเป็นสตรอเบอรี่นะคะ แล้วก็จะมีความเปรี้ยวนิดนึง ส่วนแป้งเขาจะมีความร้อนกินแล้วคืออร่อยมากค่ะคุณผู้ชม Which one here? Okay.
This one.
Bro.
Nicht Ausland.
Sauf!
Ah.
Die Gela schaut dich schon wieder um.
Okay, this is the <laughs> video to my
Kein Video. Doch, so. Tränke.
Eins, zwei, drei.
Ah ja, eins noch immer nicht grün.
อ่าฮะ โอเค รอไฟแดง รอไฟเขียว
Jetzt, ja.
อันนี้คือเป็นทางม้าลายนะคะ ก็ต้องรอ คือตอนนี้ไฟแดง เราไม่สามารถเดินได้ เราต้องรอไฟเขียวนะคะ
Aha.
และถ้าเราเขียวคือรถที่ผ่านไปผ่านมาก็ต้องจอดเนาะ โอเค สีเขียวแล้วไป ป้าปา ฮัลโหล
Hallo.
ป้าตา ฮัลโหล ไปแล้วนะ ตา ฮัลโหล
Wieder mehr zwei. Ja, geh her.
ฮัลโหล โอเค
Super.
สุดๆ ตังเก
Geht das hin? Geht's mal her, weiter. Den Günther ins
รถไฟมาแล้วหนู รถมาแล้ว รถมาแล้ว ว้าว
Einige.
โอเค โอ้ไม่มีใครเลย อ่าฮะ
Schauen Sie mal daher.
โอ้อเล็ก
Kommen wir mit dem Zug, oder? Hilft mir beim Aufschauen?
Kommen Sie her.
Ja, genau.
Ja.
Da sitzen die Männer, gell?
ฮัลโหล
Die Männer.
ยู ฮัลโหล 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 ตอนนี้เรากำลังนั่งรถเมล์กลับบ้านนะคะคุณผู้ชม
Es sind nicht nur die, es sind ganz viele.
ว่าง มาก นี่ก็จะเป็นช่วงบรรยากาศที่สนุกสนานด้วยกันเนาะกับครอบครัวนะคะ เมื่อกี้ตอนถ่ายรูปรวมนะคะ ป้าก็บอกว่าคิดถึงบรรยากาศตอนที่ไปเที่ยวหาครอบครัวน้องหมี แล้วก็ป๊าป๊ากุนเตอร์ที่ซานส์บัวนะคะ แกก็เลยบอกว่าถ่ายรูปถ่ายวิดีโออะไรส่งไปให้ครอบครัวของน้องหมีดูหน่อยอะไรอย่างนี้นะคะ บอกว่าคิดถึงมากๆ เวลาที่มารวมตัวกันแบบเนี้ยคิดถึงบรรยากาศตอนที่ไปเที่ยวหาน้องหมีเนาะนั่นแหละสำหรับกิจกรรมวันนี้ของแม่จ๋าและน้องอเล็กนะคะ ก็คือตื่นเต้นมากผจญภัยตลอดรอบเมืองเวียนนาด้วยรถรางนะคะ กับลุงและป้าเนาะก็คือพากันนั่งรถนั่งผิดนั่งถูก <laughs> แต่ก็สนุกดีค่ะ ในขณะที่ป๊าป๊าก็ประชุมแน่นเลยนะคะ ทั้งวันเลยวันนี้ก็คือเลิกงาน6 โมงเย็นเนาะบรรยากาศในร้านอาหารลุงกับป้าคือประทับใจมาก บอกว่าอาหารได้เยอะมากแล้วก็อร่อย ที่สำคัญคือร้านนี้เป็นร้านเก่าแก่ แล้วก็อาหารสไตล์ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะเป็นสไตล์ของบ้านนี้นะคะ ของสไตล์ Austria นะคะ เครื่องดื่มที่เราสั่งนะคะก็คือไวน์ขาว2แก้วลุงกับป้า แล้วก็ เบียร์2แก้วลุงกับป๊าป๊า แม่จ๋าก็คือมีไวน์แดงครึ่งลิตรนะคะ แล้วก็ของป๊าป๊าตบท้ายด้วยไวน์แดงอีกครึ่งลิตรนะคะ เสร็จแล้วก็ตามด้วยชนับก็คือเหล้าขาวคนละเป๊กอะไรประมาณนั้นแหละนะคะ มีขนมหวานอีก2จาน แล้วก็อาหารอีกคนละชุดนะคะ ก็คือทั้งหมดที่เราจ่ายไปตอนอยู่ร้านอาหารก็ประมาณ115 ยูโรนะคะ และทุกคนคือโดยเฉพาะป้ากับลุงบอกว่าคือแกตกใจแกบอกว่าอาหารถูกมากได้เยอะแล้วก็อร่อย คือหาที่ไหนไม่ได้แล้วประมาณนี้เนาะแกบอกว่าโอกาสหน้าแกจะมาอีกนะคะ ทีนี้พอเรากลับมาถึงโรงแรมที่พักของเรานะคะคุณผู้ชมคือลุงกับป้าเนี่ยบอกขอต่ออีกหน่อยอะไรอย่างเงี้ยในโซนของเคาน์เตอร์บาร์นะคะ ที่โรงแรมของเราเองนี่แหละ คือขอดื่มต่ออะไรประมาณนี้คือแม่จ๋าก็บอกขอตัวเพราะว่าไม่ไหวแล้ว
Papa.
แล้วก็อีกอย่างคือได้เวลานอนของน้องอเล็กแล้วเนาะ แล้วก็คือให้ป๊าป๊าลุงกับป้าก็คือนั่งดื่มกันต่อในโซนของบาร์ที่โรงแรม แล้วแม่จ๋ากับน้องอเล็กก็คือขอตัวเข้าไปนอนนะคะ และเมื่อคืนป๊าป๊ากลับมาห้องก็คือประมาณสักเที่ยงคืนนะคะ หรือตีหนึ่งเที่ยงคืนครึ่งอะไรประมาณนี้แหละเมื่อคืนนะคะ นี่ก็ถือเป็นภาพบรรยากาศความทรงจำดีๆนะคะสำหรับที่ทำร่วมกันกับครอบครัวเนาะในช่วงตลาดคริสต์มาสที่เมืองเวียนนานะคะ ก็ไปละค่ะสำหรับคลิปนี้แม่จ๋ากะต้องขอลาไปก่อนเนาะจังไหนเอาไปเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังเป็นกำลังใจให้กันนะคะ สวัสดีค่ะ และท้ายคลิปนี้นะคะแม่จ๋ากะขออวยพรให้ FC ของแม่จ๋าทุกคนนะคะ จงมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ สุขกายสุขใจไม่เจ็บไม่จนนะคะ ขอให้มีความสุขในทุกๆวันเช่นกันนะคะ สวัสดีค่ะ